จะดีไม่ดีอ่ะ ก็อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยพูดตลอดแล้วก็ วันไหนอ่ะ ที่แบบเหนื่อยก็แบบหันมาก็แบบ กับหมี
ซึ่งหมีจะพูดนะว่าเคมีอ่ะคนอาจจะมองในการดูยูริอ่ะแต่สำหรับหมีอ่ะเคมีในชีวิตจริงของหมีกับซอนญ่า
ถ้ามีคนมาถามว่าแบบรู้สึกดีกับ คนแบบ partner คนที่เล่นหมีบอกความรู้สึกจริงนะมันคือหมีไม่ได้
Maybe this what I deserve now.
แบบโกหกเลยหมีรู้สึกว่าจับเขาแล้วเรารู้สึกจริง
You don't need to dress up to look beautiful. A girl of your nature is unusual. Your father don't like me, says I'm unsuitable. But he doesn't know me like you. I treat you like a princess. I would spend my last time. All my love and affection, every second of my time. You come before anyone, you're always on my mind. There is nobody like you. Lying here, looking up at the stars. I look down and see you in my arms. I wanna lay here with you till the sun rises tomorrow. I wanna lay here with you and just go with the love flow. Oh, na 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 na
พ่อบอกว่าถ้าเรามีแฟนเป็น
na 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 na.
ผู้หญิงหรือเพศเดียวกันได้อะ พ่อแบบ
They don't know what I'm about.
พ่ อปล่อยหมีทำอะไรทำเลยนะ พ่อ แบบไม่ห้ามเลย
They don't know what I say.
ทุกคนรู้ไหมคะหมีจะ พูดว่าที่หมีว่าพ่ออะดู
They just keep assuming, but they don't know how we play.
ผลงานหมีกับซอนญ่าพ่อยิ้มแฉ่งกว่า
I spoil you so
ถ้า จะหมีไปเล่นกับพี่ผู้ชายคนอื่นอะ
yeah.
หมีว่าเป็นอย่างนั้น
Every day in your hair a new flower. I'm here through everything, yeah. No matter what the hour. Don't wear too much makeup, just a smile on your face. You enter a crowded room, heads are turning all over the place. They see a beautiful girl with a confident air, straight away they're on your side. When they learn more about you, there's more beauty to find.
First date.
First date ของพวกเราเหรอคะ
Lying here looking up at the stars, I look down
อุ้ยนาน มากแล้วอะ ที่เราจำได้ จริงๆอะจำไม่ได้ ว่าครั้งนั้นเป็นครั้งแรกไหม แต่คิดว่าเป็นครั้งที่จำได้
and see you in my
เราก็ใส่เสื้อมาสีเดียวกัน
And I wanna lay here
จำได้ วันนั้นคือถ้าไปทำงานมาสมัย
till the sun rises tomorrow.
แรกๆเลยค่ะไปถ่ายแบบอะไรเงี้ยแล้วหมีก็มาหาซาที่เซ็นทรัลชิดลมแล้วก็ไปกินข้าวด้วยกัน
Just go with the
โอ้
แล้วถ่ายคลิปด้วยกันด้วย
โอเคจำได้แล้วตอนแรกนึกอยู่
ใช่วันนั้นซาใส่เสื้อสีฟ้าใส่รองเท้าสีฟ้าหมีก็ใส่เสื้อสีฟ้าเหมือนกันเสื้อเชิ้ตแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูป
เป็น first date ที่บังเอิญ
Starlight on your beautiful. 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 Oh, starlight on your beautiful.
ขอบคุณที่ เพื่อนที่ดีที่สุด
还想对你说早安，想给你买早餐，想和你一起呆呆望着天，你快看海里飘。
Love scene ก็คือหลาย ๆ คนแอบชมอีกแล้วความละมุนของการ love scene ของคู่ มันทำให้หลาย ๆ คนดูแล้วรู้สึกเชื่อไปกับตัวละคร
ค่ะนักแสดงก็เชื่อก่อน
ใช่
<laughs> ไม่ลูกหมีบอกแล้วไงว่าจะ flow ขึ้นค่ะเรื่องนี้จะ flow ขึ้น
ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนแบบโชคดีที่เราก็ได้เล่นกับเขาอีกรู้สึกว่าการที่มี love scene มาก่อนหน้านี้แล้วก็เหมือนเป็นบททดสอบแล้วว่าโอ้มันจะออกมาประมาณไหนแต่ว่าพอเรื่องนี้ออกมาก็รู้สึกว่าการจะ เริ่มคล่องแล้วอะหมายถึงว่า
ไม่ใช่
จับมือจับแขนจับหน้าไงลูกเอ้ย
ใช่ ใช่แต่ความยากคือ
พูดจาหวาดเสียวเหลือเกิน
<laughs> ความยากของทุกซีน overall ก็คือเราต้องเล่นให้มันแตกต่างจาก character เดิมๆที่แบบที่เราเคยเล่นมาอะไรเงี้ยค่ะก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันค่ะใช่ไหม
ค่ะ
เขาอยากเป็นซอนญ่าลูกหมีปะ
ก็อาจจะ
นี่ก็อยากนะซอนญ่าลูกหมีอยากลองดูบ้าง อยากลอง
ลองไหมล่ะลองดู
แต่หมีจะเป็นได้ไหม
เออนั่นแหละซอนยาเป็นอะไร
เป็นได้หมีลองเป็นแบบหวานหวานต้องหวาน อันนี้เปรี้ยวเหรอ
พักเถอะ ไม่ได้แบบไม่ไหวอะหวานไม่ไหวอะหวานกับซอนไม่ได้จริงๆอะหมายถึงว่าหวานแบบให้ซอนมาแบบเป็นซอนญ่าหมีอะไม่ได้เป็นซอนญ่าหมีอะไม่ได้นึกภาพไม่ออก พักเถอะ
รู้สึกว่าโอ้โหเกือบ3 ปีที่อยู่ด้วยกันมามันมีอะไรหลากหลายขึ้นแบบเหมือนเรียนรู้กันและกันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เธอไม่เคยน่าเบื่อเลยสำหรับฉัน เธอมีอะไรเธอมีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาคนนี้
รำคาญไหม ลูกหมีเช่นกัน
อืม
ชอบเลย
เธอแบบเธอแปลก
นี่ให้หนูเว้ย
แล้วก็เธอแบบมีอะไรที่ฉันไม่เคยเบื่อเธอเลยอะไรที่ฉันไม่เคยเบื่อเธอเลย
Not bad ช่วงนี้ศัพท์ใหม่ของลูกหมีเขา not bad ชิมมาแล้ว not bad
เฮ้ยชิมเหรอ
นี่ให้ เวลาชิมอะไรอย่างเงี้ย
ชิมยังไง
ชิม ชิม
เฮ้ยมียาดี
ว้า
ฟิกกับลูกหมีก่อนไหม
เออ
Benefit อยู่แล้ว everyday
เขาได้ทุกวันอยู่แล้ว
เออ benefit ไก่ที่ได้บ่อยสุดจากลูกหมี
benefit
skinship
จับมือจับมือใด
แฟนคลับไม่ได้นะคะ
เออแก้มจุ่มได้ไหม
แก้มจุ่มได้
ๆจุ่มไปส่งห้องน้ำ benefit every day every moment
เออไปส่งบ้านนะ benefit
ส่งว่าส่งห้องน้ำห้องน้ำคนเดียวไม่ได้
หรอได้ benefit ไปส่งบ้านด้วยเหรอ
สลับกันส่งแล้วตอนหลังดีใจอ่ะโอ้ยตอนแรกเป็นคนขับรถคนเดียวเลย
ใช่
ตอนหลังมีตอนหลังเขาไปส่งไปรับแหละขับรถคนเดียวเลยรถคนเดียวเลย
เป็นไงบ้าง
เฮ้ยดีใจค่ะเพราะว่าเป็นรางวัลที่จริงปกติเราขึ้นรับคู่อะเมื่อวานตื่นเต้นมากรับเดี่ยวแล้วก็ต้องพูด
ใช่ค่ะ
speech เดี่ยวด้วยเขินมากแล้วก็คิดถึงสัญญามากตอนนั้นคิดถึงสัญญามากตอนนั้นว่าแบบ
เจ็บอะสัญญาอยู่ข้างล่างเลย
รีบเดินด้วย แล้วรีบเดินหนูไม่มีโทรศัพท์ด้วยตอนแรกจะถ่าย
รีบเดินนะมันตื่นเต้นอ่ะ รู้สึกว่าดีใจค่ะภูมิใจในตัวของกันและกันแล้วกัน
ไม่มีแก้มให้จิ้มแล้วค่ะ
ได้
อยากรับ
จิ้มแก้มไม่ได้อะ ไม่ได้นะคะไม่ได้ อันนี้ไม่ให้เลย แก้มเป็นอะไรที่ค่อนข้าง sensitive ไม่ได้อะ ไม่ได้นะไม่ได้ ไม่ได้อะไรเงี้ย
别动情，爱情避难所，闯进我心窝。Baby you，让爱在朦胧，跟着心跳。